สวัสดีลากาทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งครับกลับผมใจอีกดมบุทรครับขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องคือเก่านะครับ วันนี้วันที่สิบห้าครับพี่น้องวันพุธที่สิบห้า อ่ากรกฎาคมนะครับพี่น้องสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับกลับผมใจดมบุทรพาพี่น้องมาเบิงรถแมคโครครับ เมื่อนี้ลุ่มกินโต๊ะขุดห้วยครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นโกเบนะครับ โกเบนี่มีอยู่หนึ่งสองสาม สี่ สี่ขั้นนะครับพี่น้องบังอยู่ทั้งพวกนี้ขั้นหนึ่งนะครับ แคทขั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ ฮิตาชิขั้นหนึ่งแล้วก็หลิวกงขั้นหนึ่งครับพี่น้อง ทีมงานจากอำเภอสำโรงนะครับจังหวัดอุบลราชธานีเด้อนะครับ บ่ว่าสิเป็นทีมงานของกำนันคำดีนะครับพ่อใหญ่โม่เฮานะครับแล้วก็เป็นทีมงานของเสียน้อยนะครับ แล้วก็ทีมงานของ นายกแองนะครับแล้วก็ ของเสียโรดนะครับลุงโรดเก้าเก้าเก้านะครับพี่น้องเมื่อนี้มาซอยกันในการขุดห้วย ความยาวอยู่ที่ประมาณจักสี่ร้อยนะครับพี่น้องสี่ร้อยยี่สิบเมตรเพิ่นว่านะครับสี่ร้อยยี่สิบเมตรพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับระหว่างโกเบครับพี่น้องโอ้นี่สองคันนี่ยืนคู่กันนะครับพี่น้องครับ คันไหนสิเร็วกว่ากันนะครับระหว่าง อ่า ซูเปอร์เอ็กซ์นะครับ เอา สองคันนี้นะครับ สู้กันยืนอยู่นี่นะครับพี่น้องพาพี่น้องยืนเบิ่งความเร็วนะครับสองคันนี้รับหน้าที่ขุดใส่ครับพี่น้อง รับหน้าที่ขุดใส่นะครับเป็นของกำนันคำดีนะครับ นี่คันนี้เพิ่งซื้อมาผมพาเคย เคยพาพี่น้องไปเบิ่งเทื่อนึงนะครับ เคยไปเบิ่งเทื่อนึงแล้วล่ะนะครับกับรถคันนี้นะครับกันพี่น้องจำได้นะครับ หลายมือหลายเว้นครับพี่น้องบ่ได้ทักบ่ได้ท่ายนะครับบ่ได้ทักบ่ได้ท่ายพี่น้องนะครับเพราะว่ายากงานยากการซะเหลือเกินนะครับ ยากแต่งานหลวงครับพี่น้อง <laughs> อ้าววันนี้ได้ทักทายครับพาพี่น้องก็เบิ่งสองคันนะครับ สองคันนี้ยืนคู่กันในการจกใส่นะครับขั้นต่อไปดึง ดึงใส่สั้นสั้นนอกนะครับ แล้วก็ อ่าอีกสองคันดึงสโลปโอ้นะครับมื่อนี้มาทำกันเจ็ดคันนะครับ ขุดอยู่ที่บ้าน บัวเจริญครับพี่น้อง บ้านบัวเจริญนะครับตำบลตุงเทิง อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นมีงานมีการเฮ็ดนานี่นะครับร้อยสี่สิบนะครับซูเปอร์เอ็กซ์นะครับ แอล ซี เนาะพี่น้องร้อยสี่สิบ แอล ซี นะครับ ถือว่าความเร็วนี่โอ้นะครับมาตรฐานนะครับพี่น้อง ทั้งนี้ซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม ครับพี่น้อง ซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับโกเบอีกคันหนึ่งนะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นของเสียหน่อยนะครับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี นะครับ Super เอ็กซ์ เอ็ม ตัวนี้ โอ้ออกมาใหม่ๆครับพี่น้อง ใหม่ๆนี่ใหม่ๆมือหนึ่งนะครับพี่น้องมันใหม่ๆมือสองเด้นะครับเบิ่งความเร็วนะครับเบิ่งความเร็วในการขับของเพิ่นโอ้นะครับถือว่าสุดยอด ทางคุณหลิวกงครับสัญชาติจีนเนาะทางคุณนะครับทางคุณนี่ไก่นะครับพี่น้อง ยืนคู่กับ Super เอ็กซ์ เอ็ม ไผเร็วกัน เบิ่งเอาโอ้เจ้าของคนไปใส่เนาะ ตามหาเสียน้อยบ่พอครับมื้อนี้ นะครับ เพิ่นว่าสี่ร้อยยี่สิบเมตรนะครับ สี่ร้อยยี่สิบเมตรนี่สิทำการ บ่น่าสิเกินนี่สองมื้อเสียเรียบร้อยถึงดึง slope เพิ่นว่า ถือว่าโอ้สุดยอดนะครับ เบิ่งการตักนะครับ ได้การขนาด ทางพี่ก็พูดนะครับ สองคันที่ผมพาพี่น้องยางมาเบิ่งหันนี้นะครับ Super X นะครับ เอาตัวนี้ไม่กว่านะครับ เร็วกว่าพร้อมนะครับ ถ้าคุณหลิวกงครับพี่น้องวันนี้หลิวกงมาขั้นเดียวนะครับเก้าหนึ่งห้านะครับ เป็นตัวน้อยของหลิวกงนะครับพี่น้อง เอานะครับพี่น้องที่เขามาเบิ่งเนี่ยครับเขามาเบิ่งในช่องอุบลดัมซิงเดอร์นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามให้น้ำเนี่ยนะครับพี่น้องทางช่องอุบลดัมซิงเฮาทางด้าน YouTube ครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ามาบ่ว่าจะเป็นสมาชิกใหม่ เอฟ ซี เก่าหรือ เอฟ ซี ใหม่นะครับ ผู้ที่เขามาเบิ่งนะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่เขามาเบิ่งนะครับในช่องอุบลดัมซิงเฮานะครับคนละคนกะเขามาอยู่ในช่อง อุบลดัมซิงอะไรก็เขาไปอยู่ในชมรมในกลุ่มนะครับพี่น้องทางด้าน Facebook นะครับอุบลดัมซิงก็โอ้ขอบคุณหลายๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องยางไปหาเสียมันก่อนนะครับ ไปถามอัตราการกินน้ำมันน้ำเนี่ยผู้ละคนก็ถามผมมาว่าอัตราการกินน้ำมันเป็นยังไงครับเสียว่าซั่นว่าเออเดี๋ยวผมจะจัดการถามให้นะครับว่าอันไหนเป็นอันไหนเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาเดี๋ยวพาไปยางไปหาเพิ่นเพิ่นอยู่ไสดอกนะครับ ยางมาพอพอดีครับพี่น้องพี่ทางพี่นะครับอยู่กับเสียโรดครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ มายืนคุ้มงานกลางแดดครับพี่น้องนี่ระดับเสียครับ
กลางแดดมาเบิ่ง มาเบิ่งบ้านสิพาไปเบิ่งหม้องงานของแล้ว
พูนเพิ่นเลี้ยวแล้วว่าซั่นว่าอ๋อนะครับยางไปเบิ่งกับเสียเพิ่นนะครับ
เพิ่นพุ่นหม้องแล้ว
พายางพาพี่น้องยางไปเบิ่งไปชมการเฮ็ดงานนะครับพี่น้อง รถขุดนี่โอ้นะครับหลายคันงามหลายเนี่ยคันนี้คือจังคันใหม่ๆของผู้ใดคันนี้
ตัวนี้บ่ ตัวนี้ของอ่าเสี่ยน้อยเพิ่นอยู่
แน่คันนั้นดิ
คันคันนั้นของเอ่อของพ่อเพิ่น
โอ้
ตัวนี้คันตัวเพิ่นคันคันเอามาใหม่แม่นแม่นคัน
เพิ่นซื้อใหม่นี่เนาะพร้อมกันกับฮิตาชิเจ้าหน่อยเนาะ
แม่นฟังครับฟังกันแล้ว
โอ้ครับพี่น้องงามหลายนะครับงามหลาย Super เอ็กซ์ เอ็ม
เอามาบาง เดือนอ่า ธันวา
ท่านว่าเนาะ
แม่น
เกี่ยวเขาแล้วพอดี
เกี่ยวเขานี่ล่ะครับทางลงหน้างาน
ต้อง เอาขึ้นนึงเทิงพี่ เห็นเด้อ <laughs> อ้าวนะครับโอ้นี่เพิ่นดึง slope แล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง
งานตัวนี้ตัวแล้วล่ะ
ทางนี้แล้วแล้วปากเท่าไหร่ครับเสีย
ปากยี่สิบห้า
ปากยิบห้า
ท้องสิบ
ท้องสิบเปอร์เซ็นต์มา
ลึกหกเมตร
ลึกหกเมตรครับพี่น้อง
อาจจะหลายกว่าหกอยู่จากที่แนวมือ เนาะ
หนึ่งหกเจ็ดเจ็ดไปแล้ว
จากสโลปไปอาจจะหลายกว่าหก
ตัวนี้ฮิตาชิเนาะครับฮิตาชิเขาเสียหน่อยเนาะคันนี้
แม่นแม่นครับครับเอามาใหม่กัน
อัตราการ พวกเราคนนี่ถามว่า เอฟ ซี ถามว่าอัตราการกินน้ำมันเป็นอย่างไรวะสันว่าฮิตาชิกับฮิตาชินี่
โอ้นี่ก็ซื้อนี่บ่ ผลประมาณมื้อละสามพัน
เบิดประมาณมื้อละสามพัน
สามพันแปดชั่วโมง
แปดชั่วโมงเนาะครับ
ครับ
โอ้ก็ ถามว่ากิน
กินกินกินอ่าเปรียบเทียบ รุ่นนี้อ่าสามพันรุ่นนี้ก็สิประมาณสองพันแปด โกเบโก
คันนี้นะครับซูเปอร์เอ็กเอ็ม
อาจจะกินกินหลายก็โกเบโกแน่อยู่
สองร้อย
รุ่นนี้ละรุ่นร้อยสี่สิบ
โอ้ กินกินหลายเกินกันสองร้อยดิ
กินกันสองร้อย
โอ้บ่เป็นหยังเฮ็ดงานแล้วเรื่อง
บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ความเร็วความหยังดีป่ะนี่
ความเร็วสู้ฮิตาชิบ่ได้
บ่
แม่
ความแห้งเนี่ยมัน
ความความแห้งสู้บ่ได้ แต่ว่าประเภทประหยัดน้ำมันสู้โกเบโกบ่ได้
อืม อืมครับเอานี่พี่น้องเป็นข้อมูลตามที่ เอฟ ซี ถามมานะครับนี่ถามจากปาก
แต่ว่าเรื่องกินน้ำมันสุดพูนตัวพุ่น
ตัวไหนครับ
แคทแคทแคท
โอ้หุ่นนะครับพี่น้อง
แคท แคทตัวนั้นกินน้ำมันมื้อละสี่พัน
แค่ สามหนึ่งห้าดีนะครับ
เนี่ย
กันแนมเบิง
ทำงานแปดชั่วโมง
สี่พันบ่ครับ
มื้อละสี่พัน
ปาดติโต
ทำงานเท่ากัน
สี่พัน โอ้นะครับ งามหลายนะครับพี่น้องตัวนี้เป็นงานอำเภอนะครับโอ้กันจังซี่ก็ตรวจตรวจสบายแล้วนี่นี่เป็นห่วยเก่านะครับพี่น้อง
ผ่านบ่ผ่านบ่ผู้ผู้เจ้าเบิ่งทับนี่ให้ผ่านบ่
โอ้งามงามครับงามถือว่างามนะครับ ถือว่างาม ผ่านแล้วเนาะสิบ่ผ่านได้จังไดดิฝีมือปานนี้นะครับ เบิ่งพี่น้องพาเบิ่งความงามของการดึงสโลปแล้วนะครับ ถือว่าผ่านนะครับเฮ็ดลงลงมือจักมือแล้วครับ
นี่แล้ว วันนี้มื้อที่สาม
มือที่สามโอ้
เนี่ยย้ายรถมาฮอดเต็มที่วันนี้ก็สองมื้อครึ่ง
สองมือเครื่องก็สิได้เฮ็ดเนาะ
แม่นสิได้เฮ็ด
เอานะครับงานการเพิ่นหลายฮิตาชิ ก็เป็น ความรู้สึกของเพิ่นในการใส่นะครับ พี่น้องเพิ่นเคยใส่นะครับถามผู้ใส่จริงว่า ความเร็วในการใส่ซ้ำใดนะครับ พี่น้องเพิ่นว่าความเร็วนี่โอ้ได้การนะครับสำหรับฮิตาชินะครับนี่คันนี้นะครับแล้วก็
เร็วกว่าโกเบอยู่
โกเบนะครับเพิ่นว่าเร็วกว่ากว่าโกเบนะครับ
การทำงาน แต่ว่าประเดี๋ยว แต่ว่าประหยัดน้ำมันสูตรตัวนี้บ่ได้
สู้เขาบ่ได้นะครับ
ลื่นกันสองร้อย
เลื่อนกันอยู่สองร้อยมือหนึ่งอ้าวนะครับพี่น้อง
มือละแม่น
ฝากพี่น้องติดตามนะครับในช่องอุบลดั้มซิ่งเด้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเนี่ยนะครับหนึ่งไลค์ของท่านนะครับเป็นหนึ่งกำลังใจของเฮานะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเขามาเบิงมาติดตามในช่องเฮานะครับพาพี่น้องมาเบิงรถขุดคุณภาพนะครับหลายคันนะครับขุดห่วย
หลายยี่ห้อ
โอ้หลายยี่ห้อพร้อม แต่ว่าก็ไปน้ำกันตลอด
ไปนำกันตลอดครับ
ไปน้ำกันตลอดนะครับโอ้ ถือว่ามากหน้าหลายตาแต่ว่าเป็นพี่น้องกันเบิดครับพี่น้อง เป็นญาติกันนะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิงมื้อนี้นะครับอยู่ที่บ้านบัวเจริญนะครับผู้ใดอยากเบิงนะครับบ้านบัว
ตำตำบลตำบลตุงเทิงไงเนาะ
ตำบลตำบลตุงเทิงครับ
ตำบลตุงเทิง
บ้านบัวเจริญนี่เด้นี่เพิ่นมีป้ายอยู่ครับพี่น้อง นี่ ใช่ละ มีอยู่บ่ล่ะ <laughs> เอ้า อำเภอ อ่าตัวนี้บ่บ่ขึ้น
นี่บัวเจริญหมู่ที่สิบห้า
ครับ เออบัวเจริญหมู่สิบห้าครับพี่น้อง ตำบลตุงเทิงนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมมาเบิ่งการขุดของเพิ่น
งบประมาณก็ทอกันครับอ่าประมาณงบอ่าสี่แสนเจ็ด
โอ้งบสี่แสนเจ็ดนะครับงบสี่แสนเจ็ดอ้าวถือว่ามาตรฐานนะครับถือว่ามาตรฐาน งบสี่แสนเจ็ด ก็ทางนี้เขาก็ลอกเสร็จไปแล้วนะครับตัวนี้
เฮ็ดไปแล้ว
ผู้ใดบู้เป็นคนรับ <laughs> เอาอะไรครับนายลุงที่ว่าเอา ก็สิ ทางเดียวกันนี่แหละที่
ครับครับ
<laughs> เอาแล้วไปหนึ่งโค้งนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับการเฮ็ดงานนะครับแคท
แคทก็ใส่ดีครับแคท
เป็นยังไงครับ
ใส่ดีครับแคทแคทก็ใส่ดีแต่ว่าหันกินน้ำมันก็เขาแน่นิดนึง
โอ้กินน้ำมันแน่เนาะ
แต่ว่าประเภทใส่งานก็ใส่ดีคือกัน มันแข็งดี
ครับ
ทนดี
ทั้งแข็งทั้งทนมาสันว่า
เครื่องแอร์แอร์เอ่อเครื่องย่ำนาอากาศร้อนจังซี่ก็บ่โหลดบ่ตกกำลังอยู่เสมอสม่ำเสมอ
อืม กำลังสม่ำเสมอสำหรับแคทมาตรฐานอยู่แล้วเนาะครับเนาะ
ครับแม่น
สำหรับแคทนี่มาตรฐานหลาย ฮิตาชินี่ก็โอ้ชื่อเสียงก็บ่ต้องบ่ต้องห่วงรถอยู่นี่ก็ สิตีขึ้นมาอีกก็มีตั้งแต่หลิวกงเนาะนะครับ
แม่
หลิวกงรถจีนนะครับ รถจีนรถจีนอีกอีกค่ายหนึ่งกำลังมาแห้งครับพี่น้องที่พี่น้องพลาดบ่ได้เลยคือซานี่
แม่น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 
ซานี่นี่เป็น
ติดตามอยู่ผมก็ติดตามอยู่
โอ้ครับ
รถรุ่นนี้ อยากอยากได้อยู่อยากได้มาเป็นเจ้าของอยู่จักคันอยู่
ซา แหมจัดแม่ครับ
ได้อยู่
<laughs> ราคาถูกนะครับข้อดี
กำลังกำลังติดตาม
ข้อดีคือราคาถูก
อยากเอามาไว้อ่าสองร้อยอะนะอยากเอามาไว้หน้างานหาเฮ็ดจังซี่มันก็ ยังบ่ได้ให้จะมีอ่าจักคัน
กับสองร้อยเนาะเนี่ยมากไฟไปใส่บัดนี้
มาไฟอ่าอยู่ห้วยอีตุ่ม
หวยอีตุ่ม
อยู่อ่าตำบลป่ามุง
อืมเฮ็ดหวยกัน
อยู่หานเฮ็ด เฮ็ดเขื่อนครับ
เฮ็ดเขื่อนอ้าว
เขื่อนชลประทานของอ่า ของอ่า อันชลประทานอันเขต อีสานใต้
อืมนั่นงานเพิ่นหลายครับพี่น้อง
แม่นครับแม่นแม่นมันเป็นงานของอันชลประทานเพิ่นนะครับ
งานเพิ่น นี่มายางตามเสียเพิ่นนะครับเพื่อได้งานนะเพิ่นจักหาจักสิบเปอร์เซ็นต์ว่า <laughs> อ้าวนะครับนี่ครับอาจารย์ใหญ่เพิ่นเอ้าเพื่อก่อนเนี่ยมาเห็นครับแคทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามอาจารย์ใหญ่เพิ่นก่อนนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับอาจารย์อาจารย์เตะนะครับ
แม่นผู้นี้ละอาจารย์ใหญ่ก็มู
ผู้เพิ่นขับ รถเบิร์ดซูจิฮอนะครับ
ครับแมนแมนแมน
ครับเบิร์ดซูจิฮอตอนนี้ครับซูเปอร์เอ็กซ์เอ็ม
ถามเพิ่นนี่ล่ะว่าตัวไหนใส่ดีบ่ดี
เป็นยังไงครับซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม กับฮิตาชิ ความแตกต่าง
ว่าคือสู้ฮิตาชิบ่ได้ดอก
แน่แม่นบ่
เออ
ความเร็วบ่
มีความเร็วความแห้งแล้ว
ความเร็วความแห้งอยู่ที่ ฮิตาชิบ่ครับ
ครับ
โกเบเป็นยังไงบ่นี่
โอเบเร็วอยู่แต่ว่าบ่แห้งบ่ทอ
แห้งบ่ทอ
ครับ
อืมแต่ว่าเรื่องการกินน้ำมันเด้บ่นี่
คุณประหยัดกว่า
แน่นั่น
ถึงแรงถึงประหยัด
ทั้งแรงทั้งประหยัดครับพี่น้อง
เออ
ระดับอาจารย์เพิ่นว่าเด้นะครับเพิ่นเป็นผู้ขับนะครับเพิ่นเป็นผู้ขับ
เอ้ย ตัวนี้เร็ว แต่ว่าแรงไม่ถึงเขา
อืม เร็วอยู่แต่ว่าแรงบ่ถึง
แก๊สบ่นี่
แคทเป็นจังไดบัดนี้ครับอาจารย์
แก๊สนี่ มันเก่าแล้วมันก็พอใส่ได้อยู่ครับ
อืม
ไม่เขาก็ ดีอยู่ไม่
ไม่ก็ดีเนาะครับเนาะ
อ่าเคียงกับทนอยู่
ครับ
แต่ว่าพวกเอ่อ วิ่งกลางน่ะมัน
ลิงกัง <laughs> หลิวกง
เลี้ยวโกงอ่ะ
ลิงกัง
มันอยากกินน้ำมันแน่
ครับเออ รถจีนครับพี่น้อง
รถจีน
รถจีนเสมอรถจีน
โกงก็ขับมาแล้วล่ะ
ครับ
ท่านได้กินบ่กินหูเบิด
ครับโอ้นะครับนี่แหละครับอาจารย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับเพิ่นขับมาเบิดทุกยี่ห้อขับมาตั้งแต่รุ่นเก่าๆนะครับ ซ่อมแล้วซ่อมอีกจนฮอด
ซ่อมแล้วซ่อมอีกตั้งแต่มาที่ตั้งแต่ รุ่นใส่ล่มหมดแล้ว
ครับเออนี่ต้องถามผู้ใส่จริงครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอยากรู้ข้อมูลผู้ละคนก็ถามผมว่าอันไหนกินน้ำมันแน่มาสั่นว่าก็ตอบได้ว่ากินแน่สุขัน
อิตาซีนี่มันก็กินเป็นบางรุ่นแต่ว่ารุ่นนี้มันตีตัวแท้
ครับตัวแท้เนาะ
มันเคียงธรรมดาไม่ใช่เคียงความมันเร็ว
ครับโอ้
เออ
ครับตัวนี้เครื่องธรรมดานะครับพี่น้อง
แต่เคียงความมันเร็วมันก็บ่อยากผ่านมาไหน
นี่นะครับที่เพิ่นสีมานะครับเพิ่นก็ครับนะครับคันนี้เพิ่นก็ครับ
ตัวนี้เคียงธรรมดาตัวใหม่ล่าสุด
ครับ อืม
ประหยัด
ครับ
วันละ สี่สิบลิตร
อืมสี่สิบลิตร ครับ
ทำงานเต็มที่อ่ะ
<laughs> ครับเอาขอบคุณอาจารย์เพิ่นนะครับเดี๋ยวสิรบกวนในเวลาเพิ่นหลายนะครับ เพิ่นอุตส่าห์มาให้ข้อมูลนะครับพี่น้อง ขอบคุณเพิ่นนะครับ
ว่าแต่แห้งกินน้ำมันหลาย
หลิวกงบ่ครับ
ลูกโกงกินน้ำมัน
หลิวกงกินน้ำมันแน่นะครับ
อ่า
อยู่ทางพี่นะครับพี่น้อง ก็นั่งเบิ่งนะครับ
แก๊สแก๊ส
ว่าสิพา พาพี่น้องย่างขาไปเบิ่งฟังทั้งพุ่นก็คือสิบ่ได้ดอกมันเลิกหลายครับพี่น้องคันลงไปนี่คือสิบ่ได้ลงดอกบ่ได้ขึ้นดอก
เลือกหลายแห้งเลือกหลายแห้งมันบ่ไว้
<laughs> ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับในช่องอุบลดั้มซิ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งนำแน่นะครับพี่น้องผู้ใดที่เขามาใหม่มาเก่านะครับสำหรับสติกเกอร์ผู้ใดที่อยากได้ก็ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวสิได้ส่งให้นะครับกำลังสั่งรถใหม่กับสั่งเบียร์อยู่นะครับ
บ่เหลว ซ้ำเอา ตัวนั้นมันท้องยี่สิบเก้าเด้
สั่งเบียร์
เออท้องยี่สิบเก้ามาสามหาปุ่น
เสียมาให้นะครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาเบิ่งหลายๆคันนะครับ
มันเลยขาม
มากหน้าหลายตาบ่ว่าสิเป็น
ตัวนี้หกเมตรถึงกับ
หลิวกงบ่ว่าสิเป็นโกเบนะครับแล้วก็
หกเมตรหกเมตร
อ่าทางด้านแคทนะครับพี่น้อง อยู่กับเสียใหญ่เพิ่นอ้าวขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามนะครับ มีหยังพี่น้องกะเม้นไว้ใต้ใต้คลิปนะครับพี่น้องผมสิได้มาตอบพี่น้องได้นะครับ ขอบคุณที่พี่น้องที่ติดตามเด้อนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขออนุญาตอำลาพาจากซะก่อนเดี๋ยวมืออื่นนะครับขันแม่นเพิ่นเฮ็ดแล้วจังไหนเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาติดตามผลงานตอนสิจบนะครับตอนใกล้สิจบสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วมันงามส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ มีอยู่ดีมีแห้งมีเงินใส่หลายๆนะครับ
ฮักก็ฮัก
คลิปนี้ไปแล้วนะครับ
จอย
สวัสดีครับผม